นอกเหนือจากการใช้ competency ในการบริหารและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ เอช อาร์ จำเป็นจะต้องรู้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ เอช อาร์ จะไม่รู้ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Skill Matrix โดยเฉพาะในยุคที่เราสนใจ Skill นะครับ โฟกัสไปที่การพัฒนา Skill โฟกัสไปที่การประเมิน skill ของพนักงานเนี่ย เรายิ่งจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่อง Skill Matrix อีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าการทำ competency มันทำค่อนข้างยากเนาะ มันจะมีความซับซ้อน เพราะมันไม่ได้ดู skill อย่างเดียวไง มันดู knowledge หรือความรู้แล้วมันดู attribute ที่เรียกว่าคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมของคนทำงานตามตำแหน่งงานต่างๆด้วยเนี่ยนะครับ มันทำให้ถ้าเราแบบไม่รู้เรื่องของ competency อย่างชัดเจนนะ ผมว่าทำยากนะ ผมว่าทำยาก ผมถาม เอช อาร์ หลายๆคนจากการเป็นวิทยากรในหลักสูตร การจัดทำและปรับใช้ competency ในองค์กรเนี่ย เมื่อเทียบกับ skill matrix เนี่ย competency เนี่ย มองในทางเดียวกันเลยคือมันยากกว่า มันซับซ้อนมากกว่า competency เนี่ยมีทั้งส่วนแบบที่เป็น hierarchy คือยิ่งตำแหน่งสูงนะครับ ยิ่งต้องทำอะไรได้ซับซ้อนนะครับ กับแบบ expertise คือยิ่งอยู่มานานก็ยิ่งต้องทำอะไรได้ซับซ้อน แต่ skill matrix เนี่ยมันโฟกัสไปที่ expertise ของคนนะครับในระยะเวลาหนึ่ง โอเคไหมครับ มันไม่มีเรื่อง hierarchy มันไม่มีเรื่องของลำดับชั้น ลำดับระดับตำแหน่งของพนักงานเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมองว่า skill matrix เนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากเลยนะ แต่แปลกนะ คน เอช อาร์ ที่เรารู้จักเรื่อง skill matrix เนี่ยกลับพบว่ามีน้อยมากเลย ผมเป็นวิทยากรใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาให้กับสมาคมการจัดการการบุคคลแห่งประเทศไทยหรือว่า พี แมท เนี่ย เป็นวิทยากรทั้งหลักสูตร competency กับหลักสูตร skill matrix เนี่ย คนเข้าอบรมในหลักสูตร skill matrix เนี่ยส่วนมากเป็น เอช อาร์ ทั้งนั้นเลยนะครับ น้อยมากที่จะเป็นแบบ Line Manager ที่มาจากแผนกต่างๆที่เขาใช้ skill matrix ในโรงงานหรือในองค์กรนะครับ ส่วนมากจะเป็น เอช อาร์ มาเลยนะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่า เอช อาร์ เราไม่ค่อยจัดเจนเรื่อง skill matrix นะครับ ก็จากการที่ได้คุยกับหลายๆท่านเนาะก็ได้คำตอบ ในทางเดียวกันแหละว่า เนื่องจาก skill matrix เนี่ยมันไม่ได้มีที่มาจาก เอช อาร์ ไม่ได้มีที่มาจากองค์ความรู้ฝั่งทาง เอช อาร์ ของเราอ่ะ มันคือฝั่งโรงงานที่เขาทำนะครับ แล้วเราก็อาจจะไปคอย support คอยให้คำแนะนำคอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราก็ค่อยไปแบบไปสัมผัสไปแตะกับ skill matrix เนี่ยตอนตอนท้าย ตอนที่เขาทำอะไรต่างไปบ้างแล้วนะครับ ใหม่ๆ ถ้าจะทำ skill matrix เนี่ยคงจะไม่ค่อยเท่าไหร่ องค์ความรู้เรื่อง skill matrix มันเกิดจากฝั่งโรงงานอุตสาหกรรมมากกว่าเกิดจากฝั่ง เอช อาร์ ยิ่งถ้า เอช อาร์ เราไม่ได้แบบสนใจใยดีที่จะไปดูเนาะว่าเขาทำ Skill Matrix ยังไงเขาประเมิน skill ของน้องยังไงเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ก็พบอย่างนี้จริงๆเนาะ เอช อาร์ หลายๆองค์กรที่ ที่เอ่อ เราไม่ได้เชื่อมโยง การประเมิน skill ตาม Skill Matrix เนี่ยเข้ากับแบบประเมินเรามีแบบประเมินของเราเนี่ยเราจะไม่สนใจเลยนะ ไปดูว่าตำแหน่งต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้ทักษะเลยในการทำงานเราไม่ค่อยสนใจเลยนะ ถ้าจะสนใจอย่างมากก็เป็นเรื่องของ เจ ดี เนาะ ที่จะต้องระบุความรู้ระบุทักษะ ระบุคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมตาม เจ ดี ทั้งทั้งที่ทางหน่วยงานเนี่ยเขาสนใจเรื่อง Skill Matrix เนี่ย มันกลายเป็น เขาเรียกว่า ความอีหลักอีเหลื่อ เอช อาร์ ก็ไม่ได้รู้แบบ Skill Matrix ชัดเจนแต่ก็ต้องแบบไปคอย support หน่วยงานต่างๆหน่วยงานก็ไม่ได้คุยเรื่อง Skill Matrix กับทาง เอช อาร์ นะครับจะคุยก็ต่อเมื่อมันมีประเด็นหรือมันมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นเช่นถูกลูกค้า audit skill แล้วปรากฏว่าตอบลูกค้าไม่ได้โดนคาไปโดน observable ไปโดยละ โดยแบบ มันไม่ควรที่จะเป็นน่ะแล้วท้ายที่สุด เอช อาร์ ก็ต้องไปคอย support คอยสนับสนุนในการจัดการกับสถานการณ์เช่นนี้จริงไหม ดังนั้นเนี่ย ถึงคราวแล้วล่ะ ถึงจังหวะหนึ่งแล้วเนาะที่เราอ่ะจำเป็นจะต้องรู้เรื่องของ Skill Matrix รู้ให้ดีรู้ให้ลึกรู้อย่างเป็นระบบอาจจะต้องมาอบรมนิดนึงอาจจะต้องมาซื้อหาหนังสืออ่านนิดนึงนะครับ ท่าน search คำว่าหนังสือแล้วก็ Skill Matrix เนี่ยผมว่าก็ท่านก็จะพบแหละ มีวางขายแหละอาจจะมีเล่มเดียวในประเทศไทยท่านก็ลอง search ดูนะครับผมคิดว่าจะมี นะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากให้ เอช อาร์ ทั้งหลายนะครับ เราทำงานแบบมืออาชีพเนาะองค์ความรู้เรื่องไหนที่มันเป็นประโยชน์กับการบริหารทรัพยากรมนุษย์กับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของเราเนี่ยผมว่าเราจำเป็นต้องศึกษาเนาะ แม้ จะไม่จัดเจน แม้จะยังไม่มีความสามารถมากนัก ผมว่าถ้าค่อยๆเรียนรู้ไปค่อยๆฝึกค่อยๆทำไป อย่างเป็นระบบนะย้ำที่ว่าอย่างเป็นระบบเพราะว่า เราจะไม่รู้แบบงูปลารู้ตื้นเขินนะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าบทบาทของ เอช อาร์ นี่คือเป็น internal trainer และ internal consultant คอย support หน่วยงานต่างๆภายในองค์กร มันก็เลยจำเป็นต้องรู้เชิงลึกอะ แต่จะรู้เชิงลึกไหมล่ะถ้าเราไม่ฝึกไม่ทำไม่ปฏิบัตินะครับอย่างน้อยที่สุดก็จากมุมของ เอช อาร์ ก่อน จากหน่วยงานของ เอช อาร์ เราก่อนเช่นถ้าทำ Skill Matrix เนี่ย เอช อาร์ เราก็ทำ Skill Matrix ก่อนนะครับแล้วจากนั้นน่ะ เราค่อยไปขยายผลภายในองค์กรของเรานะครับแน่นอนครับ มันเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่อง Skill Matrix นะ ถ้าเกิดเราจะไปทำเรื่อง Skill Matrix อย่างเป็นระบบในองค์กรของเราผมว่า เราอาจจะต้องมา มาฝึกอบรมซะหน่อยนะครับ หาหนังสือไปอ่านซะหน่อย อ่านหนังสืออาจจะไม่เข้าใจเท่ากับมาฝึกอบรมหรอกเนาะ เพราะว่ามันได้อ่านข้อความแต่มันอาจจะไม่เห็นภาพ ผมก็ทำหนังสือเรื่อง Skill Matrix วางจำหน่ายนะผ่านทางศูนย์หนังสือจุฬา แม้จะพยายามให้เห็นภาพมากที่สุด แต่มันก็ไม่สู้ฝึกอบรมหรอกเอาจริง ดังนั้นสละเวลาเสียเวลามาอบรมหน่อยนะครับ เชิญ Manager หนีบ Manager มาร่วมอบรมกันหน่อย Manager ของหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะฝั่งโรงงานอุตสาหกรรมเราจะได้เข้าใจในทางเดียวกัน นะครับ เอช อาร์ เข้าใจเป็นอย่างดีปุ๊บ มาน่าจะเป็นแบบนี้แหละ แต่พอไปอธิบายกับทางโรงงานแล้วเขาไม่ซื้อเขาไม่ get เขาไม่ได้ ไปเปลี่ยนไปปรับวิธีการทำ Skill Matrix ของเขาเนี่ย ผมว่ามันจะเปล่าประโยชน์นะ มันก็เลย ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่า เอช อาร์ เราอ่ะมีความสามารถในการถ่ายทอด ข้อมูล ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญมากกว่าเลยก็คือ การฝึกปฏิบัติให้ได้ทักษะนะครับ ลงมือทำให้ได้ทักษะ แล้วเอาทักษะพวกนั้นน่ะ ไปต่อยอดขยายผลในองค์กรของเราทำ Skill Matrix ให้มันเป็นระบบ ให้มันเป็นแนวทางเดียวกัน ชัดเจน เพื่อประโยชน์ ขององค์กรของเราเองนะครับ และที่สำคัญก็คือมันก็เกิดเป็นความรู้ติดตัวของเราเนี่ย เวลาเราจะเติบโตในอาชีพการงานมันจะเป็นพื้นฐานที่ดี สำหรับการก้าวกระโดดของท่านต่อไปในภายหน้า